สวัสดีค่ะ พบกับช่องโอกกอกนะคะ ถึงแล้วค่ะ บ้านไร่ถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาไป โอ้นะคะ เก่งอยู่นะคะ พ่อก็เก่ง 4 ทุ่มกว่าเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับเราวาดไว้นะคะ ตอนนี้คือโอ้ฝนจะตกด้วยค่ะ น่าจะตกนะคะ วันนี้ก็ตกไปแล้วค่ะ ฝนตกดีที่กกอกนี่ก็ เห็นฟ้าเลื่อมมาบมาบอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะปลูกนะคะ เพราะว่านี่ เอามาตากฝนอยู่นะคะเนาะ มันก็ชื้นขึ้นละ โอ้โห โอ้โห เสียงบรรเลง เสียงกลอง เสียงอะไรเพียบ เสียงเขียดร้องสันดอก แบรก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 อยู่
หมดไปได้ห้างแต่
หน้าฝนจะแรงค่ะพ่อฝนน่าจะตกแรงมดย้ายรัง บ้าพี่มดนะ ระวังมันกัดเด้อนี่นะมดอะไรเนาะมันขนของนะนี่
หมดน้ำ
มดงามขนของ หนูหวายก็ดีใจจะกระโดดขึ้นรถอยู่แล้วคุณ เมื่อกี้นี่มันขึ้นมาจับนี่แหละพ่อ มันมาจับประตูรถนี่ละ
บอก
<laughs> ก็แม่จึงไล่นะ มันดีใจหลายไม่มีใครออกมาเลยบ่ วันนี้น่ะ
กินข้าวกินน้ำอยู่บ่
หนูหวายมานี่ลูกมา มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็วมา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  ถึงแล้วถึงแล้ว เสียงกบเสียงเขียดอะไรก็ร้องแซวแซว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดพรุ่งนี้นะคะนี่ ต้นไม้หลายอย่างที่ยังไม่ได้ปลูกอีกเยอะเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้เอาออกไปตากแดดตากลมตากฝนเลย <laughs> โอ้เขียดอะไรร้องจังเลย มาถึงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะคะ เราออกเดินทางจากที่นู่นก็ประมาณเกือบ2 ทุ่มนะคะ2แล้วก็2นู่นดูนะคะ ฟ้า มามาบเลย 3 4นะคะ ใช้เวลาอยู่2 ชั่วโมงกว่าเหมือนเดิมค่ะ เกือบ3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะไปนอนเลยเด้นี่ ไปแล้วป่ะพี่ นึกว่าจะไปละ โอ้แบล็กแบล็กแบล็ก
เขาเอาอย่างมากินมันก็โต
น่าจะมีอาหารนั่นแหละมันถึงได้ตอมขนาดนี้นะ หรือว่าเขาทอดไข่กิน
ต้องกินมาม่าบ่
เออครบหมด แต่คนนี่อยู่ไหนยังไม่ได้โทรหา
นอนบ่ได้ละวันนี้
หนูในบ้านนู่นบอก โอ้
อยู่นี่ก็เห็นรถ
เนาะ
เหยียดแล้วก่อน
เอาเหยียดเลยเอาขาขึ้นเด้อถ้าเหยียดนะ หมดทั้งหมดเลย อ้าวหาวแล้ว กินกาแฟก็ยังหาวไหมนี่
หาวน่ะนะ
โอ้
ใช้สายตา
เพราะว่าอยากจะหลับเนาะก็เหยียบเบรกเหยียบอะไรไกลด้วย
ถึงแล้ว ถึงจุดหมายปลายทาง
นี่ก็ได้พักผ่อน พรุ่งนี้นอนเต็มที่เลย <laughs> แต่ว่ามันถึงเวลาเราก็ตื่นเลยนะพ่อ ว่าจะเต็มที่แต่ว่าเวลาถึงเวลาที่รอบเราตื่นเราก็ตื่นดีใจแล้วหนูไหว
มานี่
พ่อเรียกมาสิเรียกมาเร็ว เรียกมาเร็ว
มา
มาเร็วมาเร็วลูกมา
สัก2 เดือนบ่
เอาเร็ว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 
นี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถอยอย่าถอย นี่
ไหนดูสิเน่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  โอ้มันก็หาของกินเหมือนกันมันก็
เสียงกบเสียงเขียดกระพุก
ดนตรีกล่อม
ดนตรีบรรเลง
เดี๋ยวจะให้พ่อแบ่งให้มันกินก่อน
มันอย่าง
เอาลงมากินหมดแล้วบอก ขนมน่ะ
อยู่รถน่ะ
กินแล้วบ่เฮ้ย
ยังเด้อ นั่งลง นั่ง
เอาถอยถอยมันกัดมัน
นั่ง นั่ง
เออนั่นแหละ
หิวบ่
ไม่เห็นมันอยู่ฝั่งนู้นเบิ่งแม่จะมาถ่ายให้
ลุก ลุก
ยายไม่ต้องลุกละ <laughs> ให้มันนั่งอย่างนั้นแหละ
กินข้าวกินน้ำอยู่บ่นี่ฮะ
ไม่รู้ หนูหวายมันก็อยากกิน FC ก็ไม่มีอะไรมีขนมปังนี่แล้ว
เอาอันนั้นมาให้มันกินพร้อมหัวอาหารนะ คือจอยเถอะ อ้าวกินหมดเลยเนี่ยยาหอม
มันจะแย่งเอากับพ่อเลยแล้ว
อย่าหอมอย่าหอม
<laughs> ไม่ทันแล้ว ตอนนี้นะโอ้โหหิวแรง
กลืน
ไม่รู้เคี้ยวหรือเปล่า
อ้าวกินต่อเนื่องมันจังอิ่ม อ้าว อ้าว เอาให้เบิดอยู่มือนี่จ้ะ
<laughs> หมดแล้วหนูหวายหมดแล้วลูก
บ่ได้ไปไสแล้วเนาะสองมื้อเนาะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกเฝ้าบ้าน
พวกมหาเด็กมันนั่นออกมาอยู่บ่
มันก็คิดถึงอยู่
ฮะ
ถ้าเป็นไปได้มันต้องไปด้วยแน่
อันนั้นออกมาอยู่บ่ นี่มดกินอีกแล้ว
มดอะไรเขาเรียกว่ามดงามบ่นี่นะ
นั่ง นั่ง
โอ้ยขนมหมดแล้วจะบอกฟังบ่
นั่ง นั่ง
อ่ะเดี๋ยวดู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 
นั่ง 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 นั่ง
ไม่มีการนั่งหรอกมันรู้แล้วว่าพ่อไม่มีขนม
นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง
มันก็สลาดเด้
นั่งลง
อ
โอ้ย
<laughs> น้องหวายมันฉลาดมากนะ
มดไข่มา
เอาถุงให้เลยบ่ มอบถุงให้เลย
มันรู้เลยว่ามีแต่ถุงปาก
มันหมดแล้วมันก็ฉลาด
บอกยังก็บ่ได้แล้วเพิ่นว่า
ถ้ามันมีถุงนะมันมีขนมมันก็นั่งมันก็รีบนั่งเพราะมันอยากจะกิน เนาะ <laughs> หนูหวายมันก็เห็นเราก็โอ้ย
นั่ง
มันก็จะขึ้นรถด้วยค่ะ FC ขอให้เราออกมาจากประตูแค่นั้นเราวิ่งล่ะ แม่ก็ต้องรีบลงมาเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ
มือเดียวนี่ก็
ที่กดไลค์นะคะแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังให้นะคะแค่วันเดียวก็คิดถึงนะพ่อเนาะเหมือนเป็นปีเลยบ่หนูหวาย นั่นแหละ ต้องขอขอบคุณนะคะถึงบ้านด้วยความปลอดภัยแล้วถึงบ้านไร่แล้วค่ะ ก็จะพักผ่อนกันแล้วล่ะค่ะนะคะนี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ พรุ่งนี้เช้าค่ะพรุ่งนี้เช้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ